สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตเวนจี้เครื่องรางใหม่เข้ามาที่มีชื่อว่าจรวดทิ้งระเบิดนะครับปะเราไปดูความสามารถของจี้ใหม่กันนะครับผม นี่นะจี้ใหม่นะครับมีมา2เวอร์ชันด้วยกันนะมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน dark นะครับเราไปดูความสามารถของเวอร์ชันธรรมดากันก่อนนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์กเนี่ยก็จะมีโอกาส 55 เปอร์ยิงระเบิดตามใจชอบนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส8เปอร์ยกเว้นแล้วสุ่มไปพื้นที่ว่างที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับใช้ได้1ครั้งนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีหรือวาร์ป2ครั้งขึ้นไปภายใน1 turn เนี่ยก็จะมีโอกาส80เปอร์ส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างทีนี้มียิงระเบิดมียกเว้น1ครั้งแล้วก็มีเนรเทศ1ครั้งนะครับ ทีนี้เราไปดูจี้ dark กันบ้างนะครับ จี้ dark เนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาส6เปอร์ยิงระเบิดตามใจชอบ ยกเว้นข้ามทางเนี่ย80เปอร์นะครับใช้ได้2ครั้งนะเนเทศล่ะเนเทศนะครับ80เปอร์ใช้ได้2ครั้งนะครับ เวอร์ชัน dark เนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นมาและจำนวนครั้งก็เพิ่มขึ้นมานะครับผมยังมองไม่ออกเลยนะว่าจี้นี้จะเอาไปใช้กับการ์ดอะไรนะครับผม วิธีการหานะครับก็ตามหาของขวัญสีแดง A 1ชิ้น แล้วก็ของขวัญสีเหลือง A อีก1ชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกของขวัญสีดำ A บวกนะจากนั้นก็สะสมให้ครบ5ชิ้นเพื่อนำมาแลกของขวัญสีดำพรีเมียม S นะ จากนั้นนะครับเราก็สะสมให้ครบตามที่ที่เราอยากจะได้นะครับอยากจะได้จรวดทิ้งระเบิดเวอร์ชันธรรมดานี่ก็หา S 6อันนะ ถ้าอยากจะได้เวอร์ชัน dark นี่ หา9อันอู้หาเยอะแท้ แต่ถ้าใครนะครับไม่อยากจะได้จี้ใหม่นะก็สามารถตามหาจี้เลหลังได้นะ เอา หน้านี้ก่อนนะมีนะครับหมวกโล่ซุปเปอร์เกาะล้างโล่ซุปเปอร์ เกาะลอยฟ้าโล่ซุปเปอร์ เพชรสีแดงโล่ซุปเปอร์โอ้ หน้านี้นี่เป็นจี้ชาร์จโล่นะครับผม หน้านี้อ่ะ มีหมวกราชาที่ถูกเนเทศ บัตรเชิญเพชรสีแดงจอมโจรหุ่นไลกา แพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีลุง ขลุยวิญญาณ ป้ายบ่อน้ำนะครับแล้วก็มีทำให้เป็นซุปเปอร์ด้วยนะนี่นะครับ ใช้จี้ ธรรมดาแล้วก็ไปซื้อตั๋ว super black มานะครับ มีอะไรอีกไหม อันนี้ พาดูแล้วเนาะ มีอีกหน้าหนึ่งนะ อันนี้น่าจะเป็นเนรเทศหรือเปล่ามีเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศ การ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาบ เกาะลอยฟ้า super dimension โดรนกักขังดีเจ โดรนก๊อปปี้ super dimension เพชร เสียดายไม่ dark นะแต่ว่ามันก็หาน้อยนะใช้ S4 อันนะครับ หน้านี้แหละ โอ้มีแสงด้วยนะ แสงนะครับป้องกันขโมย marble 35 เปอร์ ตัดการ์ด80ออกเกาะ80อู้ออฟน่าสนใจเลยทุกคน ตัดการ์ด80นะน่าสนใจป้องกันขโมย35 เปอร์ ป้องกันขโมย marble 35 เปอร์ไหวไหมเนี่ย35 เปอร์เฮ้ย ไปเราไปสุ่มกันนะครับ ผมมีเพชรอยู่ 20,200 นะ มาดูกันนะครับว่า ปิดจี้ใหม่ได้ไหม เอาพรีเมียมก่อนนะ เริ่มที่พรีเมียมก่อนนะครับ ซุปเปอร์พรีเมียม ครั้งแรกกลิบนะ ครั้งที่สองก็กลิบ ครั้งที่สามก็กลิบ ครั้งที่สี่ก็กลิบเฮ้ย <laughs> มันสุ่มตรงนี้ปะเนี่ย โอ้โหนี่พรีเมียมใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ พรีเมียมจริงปะเนี่ย โอ้ยจะพันเพชรละ เพิ่งได้มาชิ้นแรกนะ ต่อ เฮ้ยออกยากทุกคนนี่สุ่มไปพันแรกได้สีเหลืองมาชิ้นหนึ่งน้ำตาจะไหลลองธรรมดาบ้างนี้ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ธรรมดาก็ ยังเงียบนะ เฮ้ย ออกยากกันนะเนี่ย สีเหลืองนะ สีเหลืองเนาะ กลิบกลิบกลิบ <laughs> ไงกลิบ ไม่มีอะไร สีเหลืองเอ้ย สีแดงออกยากเหรอ สีแดงออกยากใช่ไหม ยังไงโอ้โหคะแนนลัคกี้เต็ม เปิดทิ้งไปก่อนคะแนนลัคกี้ไม่มีอะไรเลย มีผลอะไรกับเราเลย โอ้ ออกยากอยู่นะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ้ยแดงสอง เหลืองเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว แดง เพิ่งมาตอนพันที่สามนะ <laughs> 2 วันแรกใจหายแวบเริ่มมาแล้วทุกคนเริ่มมาแล้ว ไหนลัคกี้เต็มนะแต่ยังไม่ได้กดรับ ลองปล่อยไปก่อนโอ้โหแสงขึ้นบาน สีเหลือง รับก่อน ช่องจี้ก็เหมือนจะเต็มใช่ไหม <coughs> ไปขายก่อนนะ ปั๊บ ปั๊บ เหลือช่องว่าง100 กว่านะขอไปเช็คก่อนนะ 3,000 3,000 นิดๆได้มาเท่าไหร่ได้มา สีแดง5นะ สีเหลือง7รับไปก่อน ได้ S 1อันเลยใช่ไหม ว้าวได้ S 1จะ1อันนะ 3,000 3,000 ได้ S 1อันถ้าหา9ชิ้น9 3 27เหรอ27ก็ 27,000เหรอโอ้ <laughs> จี้เดียว 27,000 เกินไปนะ อีกอย่างหนึ่ง ยังมองไม่ออกเลยจะเอามาใช้กับการอะไร อย่างโคร หรือ President โค เซ็ตมันก็ลงตัวแล้วอ่ะ ใช่ไหม ถ้าเอาไปเล่นกับพระ เหมือนจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะ สีเหลือง มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แดง เหลือง เหลือง ลักกี้เต็ม เหลืองโอ้เหลืองออกดีอยู่นะ มีอะไร ไม่มีอะไรเปิดคะแนนลักกี้ก่อน แดง เหลือง เหลือง โอ้โห <laughs> ติบเลย เหลือง มีอะไร เหลือง โอ้ เหลืองออกดีทุกคน 50 เพชร เหลืองออกดีมากๆ เหลือง ไปพรีเมียมมั่ง พรีเมียมที่ไม่พรีเมียม ไม่มีอะไร แดง โอ้ แดงมา double เลยนะ ตรงนี้ดิพรีเมียม มีอะไร กลีบ กลีบ โอ้โห ชมปั๊บหายปุ๊บ <laughs> ไปขายกันนะ เท่าไหร่เนี่ย 6,000 เหรอ 6,000 ช่างไวเหลือเกิน ต่อ เครื่องราง พรีเมียมเนี่ยเฮ้ย นี่มันสมกับพรีเมียมหน่อยดิ เออ ใช่ไหม เออ เริ่มมา เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวก็หาย พอชมปั๊บมันก็หายปุ๊บ แดง เออ สุ่มพรีเมียมเขายังชั่วหน่อย แดงเริ่มมามั่ง สุ่ม 50 เพชร เหลืองมารัวๆ โอ้ เหลืองนะ ว่าอีเวนต์นี้หลายคนหาออฟมาแน่เลยอะ โอ้โห ไม่มีอะไร เต็มโคตรไวเลยทุกคน เต็มไวไปไหน เดี๋ยวผมขอขาย S ก่อนนะ ผมขายเสร็จแล้วไปสุ่มต่อนะครับผม ที่เครื่องราง พรีเมียมเนาะอีพรีเมียมกำลังออกดี ฮึบสีเหลือง โอ้ยแดง double เลยนะ เปิดกันใน lucky ทิ้งไปก่อน มีอะไร เหลือง มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร รีบ แดง double นะ ไม่มีอะไร กลิบเลยกลิบเลยกลิบอีก เฮ้ยคะแนน lucky ทำไมเต็มไวจัง แดง ขอแดงเยอะๆลูก ขอแดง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  เหลือง โอ้จะ10,000แล้วทุกคนแดง ยังไงแดงนะครับแดง10,000 10,000แล้วไปเช็คก่อน <laughs> 10,000สภาพเป็นไงบ้าง รับ รับ รับต้องหาเท่าไหร่เนี่ย9 5 45 45ชิ้นเหรอ ต้องหาไอ้บวก45ชิ้นนะตอนนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย20ป่ะ ฮะ ครึ่งทางเหรอ ใช่ไหมเหมือนจะครึ่งทางนะ โอ้โหครึ่งทาง ยังไม่ครึ่งทางเลยต้อง22ใช่ไหม22 23ถึงจะครึ่งทาง ถ้าก็ได้ S เท่าไหร่เนี่ย5 4 20ได้ S 4อันเนาะ ได้ S 4อันนี้แลกเลยนะมั้ง แลกแสง3ชิ้นใช่ไหม แล้วก็มีจี้อื่น มีบางจี้ที่ใช้ S 4อันเนาะ อ๋อนี่ไงใช้ S 4อัน โอ้ อะไปต่อ ไปต่อ แดงมาเยอะลูก แดงมาเยอะ แดงแดงแดง เหลือง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แดง แดงมันเป็นนักสู้โอ้โหอ๋อแดงนี่หว่า แดงกับเหลือง สิบ มีอะไร มีอะไรเดี๋ยวเปิดลัคกี้ทิ้งไว้ก่อน เอาออกไปเลยก็ได้นะไอ้คะแนนลัคกี้เนี่ย <laughs> ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอยู่แล้วใช่ไหม เอาออกไปเลยก็ได้นะเจมนะ เหมือนกับอีเวนต์เนี่ยปกติจะมาแค่ เวอร์ชั่นธรรมดาหรือไม่ก็เวอร์ชันซูเปอร์ รอบนี้เอาจี dark มาด้วย ทำเงี้ยดีแล้ว ใช่ไหม จะได้เจ็บทีเดียว แล้วจบเลย ไม่ใช่ว่าเอาจี้ธรรมดามาแล้วก็ ครั้งหน้าค่อยเอาเวอร์ชัน dark มา เพื่อนเจ็บหลายรอบรู้ป่ะน่า แดง ผมมองดูแล้วไม่น่าจะปิดได้ทุกคน <laughs> ไม่น่าจะปิดได้อะยากเกิน เหลือง เหลือง มีอะไร double เหลืองเลย เหลือง เฮ้ยเข้าสู่ อ๋อกำลังจะบอกว่าเข้าสู่โหมดเหลืองแล้วเหรอ แดง เต็ม ขายก่อนนะขายก่อนนะ ปั๊บ ไปต่อ มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เหลือง แดง ไม่มีอะไร <laughs> ยังไง โอ้ย เปิดลัคกี้ทิ้งก่อน พรีเมียมรวยๆเนาะ พรีเมียมที่ไม่ค่อยพรีเมียม แดงนะ เหลือง เหลือง ไม่มีอะไร เงียบ แดง เหลือง ไม่มีอะไร double เหลือง เหลือง แดง double แดงมั้งดิ มีอะไร เต็มอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย อัด ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอ้ย แสงไม่ขึ้นมันน่า ได้วัตถุดิบที่หายเลย เหลือง แดง นานๆจะได้ขานแดงที <coughs> โอ้ย ทบ1อยู่ไหน โอ้โห คนละ อ้าว คนละแดง คนละแดง อันนี้เหลืองนะ ทบ1เหลือง เหลือง เต็มอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวช่องจี้เต็ม เดี๋ยวก็คะแนนลัคกี้เต็ม เหลือ 3,000 เอง สุ่มให้มันหมดไปเลยนะ ส่วนจะได้อะไรก็ เดี๋ยวค่อยดู ค่อยดูทีหลัง แดง เงียบกริบ แดงก็เหลือง เหลือง เท่าไหร่เนี่ย 2,300 นะ 2,300 สุดท้ายแล้ว ได้ไหมเนาะ ที่ไม่ค่อย เหลือง double แดง โอ้โห นานๆทีจะ double โอ้โห แสงขึ้นบาน แดง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เหลือง แดง เหลือง เต็มอีกแล้ว <laughs> กำลังมันๆ เต็มเฉย ไม่มีอะไร เหลือง เหลืองแดง ไม่มีอะไร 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 แดง ทั้งท้ายใช่ไหม double แดง โอ้ย มาตรงท้ายนะ double แดง เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า 20,000 เนี่ย ได้ A บวกกี่ชิ้น ปั๊บ เฮ้ย เกือบอันนี้เฉยเลยทุกคน เกือบปิดได้เฉยเลย เหมือนจะขาดหนึ่งอันวะโอ้ยหนึ่งอันนี่ หนึ่งอันนี่น่าจะได้นะ รับกันนะขอรับกันนะ30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44ขาดนะครับขาดสีแดงหนึ่งชิ้น ทำไงดีเนี่ย รับ S ด้วยนะ 1 2 3 4 5 6โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วนะ7ระวังนะระวังนะ8 8 8ชิ้นที่9นี่ <laughs> ขาด A บวก ขาดสีแดง A 1ชิ้น ผมจะไปหาจากตรงไหนดีนะ เดี๋ยวผมขอไปหาเพชรก่อนนะ ผมไปหาเพชรมาแล้วได้มา700นะครับ น่าจะปิดได้อยู่มั้ง เนาะ <laughs> มาแดงอันเดียว แดงเอ้ยจบเลยอุ้ยเท่าไหร่วะเนี่ย ผมมีอยู่ 20,000 กับ 200แล้วสุ่มไปอีก100เท่ากับ 20,000 กับ 300ฮะ 20,000 กับ 300เพชรนะ รับ ปั๊บ ก็รับ S ปั๊บ จากนั้นก็รับ ดัก จรวดทิ้งระเบิด ดักจรวดทิ้งระเบิดหรือดาร์กจรวดทิ้งเพชรเนี่ย เรียบร้อยทุกคน อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครอยากจะได้อะไรในวันนี้ก็ไปจัดนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย